Traffic Channel T V Online.
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel ที วี Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยวแต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับมาอีกแล้วครับเที่ยวหาข่าวที่ดีๆมีสาระวันนี้นะครับวันนี้ มีกิจกรรมดีๆครับ มา หมอ ได้มอบเงิน ส่วนตัวนะครับ เก้าแสน เพื่อจะได้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ไปทำกิจกรรม สำหรับจะ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ยากไร้และเด็กพิการเดี๋ยวเราไปชมภาพ แบบเรียลไทม์กันเลยนะครับเดี๋ยวมีว่ามีกิจกรรมอะไรไปชมกันเลยครับ
ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามารถเปิดอาคารผู้ป่วย ยี่สิบ ชั้น หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุอดีตเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษดิ์ที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นี่คือคติธรรมอันเป็นคำสอนในการใช้ชีวิตที่ทุกคนตระหนักถึงการกระทำความดีด้วยการให้ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุกรมชลประทานของเราจึงเป็นผู้ให้ ให้ในที่นี้คือให้ความมั่นใจในการดูแลรักษาผู้ป่วยรวมถึงผู้เข้ารับบริการ ให้การบริการที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจและการให้พัฒนาระบบทางการแพทย์ให้ทันยุคทันสมัยเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีตลอดไป เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมอาคารจอดรถชั้น เจ็ด ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ได้มีกิจกรรมยิ่งให้ยิ่งได้เพื่อขอบคุณผู้ที่บริจาคในการสร้างศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ด้วยผู้ที่มีจิตบุญจิตกุศลได้ร่วมบริจาค เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเหลือในสิ่งที่เรายังขาดแคลนและช่วยเติมเต็มให้แพทย์และพยาบาลสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามารถเปิดอาคารผู้ป่วย ยี่สิบ ชั้นแห่งนี้ได้ก็เพราะน้ำใจศรัทธาจากท่านที่ร่วมบริจาค ให้ได้มีโอกาสรักษาชีวิตผู้ป่วยได้มากขึ้น ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสามารถเปิดอาคารผู้ป่วย ยี่สิบ ชั้นแห่งนี้ได้ก็เพราะน้ำใจในศรัทธาจากท่านขอบคุณที่ทำให้เรามีโอกาสรักษาชีวิตผู้ป่วยได้มากขึ้นขอบคุณทุกพลังแห่งการให้ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ชื่อนี้มีที่มาจากผู้อุปการะคุณสองท่านก็คือหนึ่งหลวงพ่อปัญญานันทะ อดีตเจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์และสองกรมชลประทาน โรงพยาบาลมีวันนี้ได้ก็เพราะท่านทั้งสองเป็นผู้ก่อตั้ง และปัจจุบันนี้โรงพยาบาลอยู่ภายใต้ในสังกัดของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธซึ่งเราได้รับพื้นที่จากกรมชลประทาน และได้รับงบประมาณการก่อสร้างตึกส่วนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธและโรงพยาบาลต้องสมทบเงินก่อสร้างตึกอีกจำนวนหนึ่งเป็นหลักร้อยล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจใหญ่ในการสร้างรายได้ เพื่อสมทบการก่อสร้างดังกล่าว และที่สำคัญคือเราจำเป็นจะต้องหารายได้เพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ครุภัณฑ์ และระบบสนับสนุนภายในอาคารเป็นเงินจำนวนมหาศาล ถ้าหวังรายได้จากการบริการเพียงอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องจัดโครงการและระดมทุน และเปิดรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งเงินที่ทุกท่านได้บริจาคมานั้น เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยชีวิตผู้ป่วย ด้วยการสร้างศักยภาพให้โรงพยาบาลของเราได้มีอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ได้มาตรฐาน สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยโรคต่างๆได้ทันเวลา เพียงแค่พวกเราบุคลากรทางการแพทย์ คงไม่เพียงพอต่อการสร้างสุขภาพที่ดีให้ประชาชนจำนวนมาก เพราะเรามีแค่กำลังความรู้กำลังแรงกายและแรงใจ แต่เมื่อมีกำลังศรัทธาจากพวกท่าน ที่ให้การสนับสนุนบริจาคเงินเพื่อพัฒนาโรงพยาบาล จึงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเหลือในสิ่งที่เรายังขาดแคลน และช่วยเติมเต็มให้แพทย์และพยาบาล สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรสิทธิ์ตั้งสกุลวัฒนา ผู้อำนวยแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน วันนี้ศูนย์การแพทย์ได้งาน ใช้คำว่าภาษาอังกฤษนะว่า Thank you Party ผู้มีอุปการะคุณ โดยที่เราจัดงานที่ ห้องศรีธรรมชั้นเจ็ดของอาคารสนับสนุนบริการ งานวันนี้วัตถุประสงค์ของการจัดเพื่ออะไรก่อนนะครับ เราจัดงานเพื่อขอบคุณ ทุกท่านที่มีอุปการะคุณต่อโรงพยาบาล ในการร่วมบริจาค ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อ ที่จะให้ศูนย์การแพทย์ ได้ขับเคลื่อนโรงพยาบาล ในการที่จะดูแลผู้ป่วย ทั้งในจังหวัดนนทบุรีและเขตปริมณฑล รวมทั้งการดูแลผู้ป่วยยากไร้ และที่สำคัญที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพ ของศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุ โดยใช้ นะครับคำสอนของท่านปัญญานันทภิกขุ คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ นะครับ ทุกเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่ผู้มีอุปการะคุณเนี่ยได้บริจาคให้โรงพยาบาล เราจะใช้ตามวัตถุประสงค์ของทุกท่าน เพราะงั้นทุกท่านที่บริจาคในครั้งนี้ นะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะร่วมกันในดูในการดูแลผู้ป่วยนะครับทุกระดับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยยากไร้และผู้ป่วยด้อยโอกาส นะครับให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับในวันนี้ผมก็ขอขอบคุณ นะครับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานและบางท่านก็ได้ร่วมบริจาค นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มเติมเพื่อให้โรงพยาบาลของเราได้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นและจะรองรับ การเจ็บป่วยของบุคลากรของทั้งบุคลากรและก็ของผู้ป่วยทั้งในเขตจังหวัดนนทบุรีและเขตปริมณฑล รวมทั้งในเขตที่ผู้ป่วยที่เข้าถึงบริการได้ลำบากนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณก็ตอนนี้ยังมี ยังยังมีความต้องการความช่วยเหลือ นะครับหลายๆเรื่องจากศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุเพราะ หลายๆเครื่องหลายๆเรื่องที่เราดูแลผู้ป่วยนี้เป็นผู้ป่วยด้อยโอกาสจริงๆนะครับในพื้นที่นี้ที่สำคัญที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นกลุ่มผู้ป่วยพิการ นะครับอยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับซึ่งเขาก็ไม่มีเงินไม่ได้มีงบประมาณในการดูแลทางด้านสาธารณสุข ศูนย์การแพทย์ก็ดูแลร่วมกันมา ตั้งแต่ผมมาทำงานที่นี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีนะครับเราก็ดูแลร่วมกันซึ่งณตอนนี้ของผมก็มีการเซ็นอนุเคราะห์ อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตรงจุดนี้ ผมเชื่อว่า ทุกท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมกันนะครับบริจาคนะครับเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยยากไร้หรือผู้ป่วยที่มีความพิการ ที่อยู่ในรอบๆโรงพยาบาล ทุกคนนะผมคาดหวังอย่างยิ่งว่าทุกคน จะได้ผลบุญ ที่เกิดขึ้นจากการช่วยเหลือในครั้งนี้เป็นร้อยเท่าทวีคูณครับผม ครับ ก็เรามีช่องทางการรับบริจาคหลายช่องทาง นะครับไม่ว่าจะเป็นการช่องทางการโอนเงินเข้ามายังบัญชีโรงพยาบาลชลประทานมูลนิธิ หรือช่องทางการไม่ว่าจะเป็นเรามีทั้ง ธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทยและก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับตามเลขบัญชีที่ปรากฏนะครับรวมทั้งจะมีช่องทางการบริจาค ผ่านพวก คิว อาร์ Code เพื่อใช้สแกนนะครับก็สามารถที่จะเป็นช่องทางที่จะ บริจาคได้นะครับแล้วก็เงินที่บริจาค ก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยครับว่าจุดประสงค์วันนี้ที่ท่านภูมิใจ ที่ได้บริจาคเงินให้ช่วยเหลือโรงพยาบาลและได้ได้ทราบว่าท่านเป็นหมอด้วย
ใช่ครับผม
อ่าจุดประสงค์วันนี้ ท่านลองอธิบายครับ
ครับผมนายแพทย์นนท์จันทนภาพครับก็เป็นคุณหมอผ่าตัดนะครับทำงานอยู่ที่ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทานที่นี่แหละครับครับแล้วก็ที่ผม บริจาคเพราะว่า ผมทราบว่าที่นี่ยังขาดแคลนเรื่องของเครื่องมือแพทย์ที่จะใช้ในการรักษาผู้ป่วยอยู่นะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่า เงินที่ผมบริจาคไปอ่ะ จะได้ ถึงผู้ป่วยที่ยากไร้และขาดแคลนอย่างแน่นอนครับผม
แล้วก็โอ้มันหาคนแบบหมอนี่หายากนะครับที่จะมาช่วยเหลือ อ่าคนยากไร้คนทั่วไป นะฮะ ได้ มีโอกาส รักษาณที่โรงพยาบาล แห่งนี้
ครับ ครับผม
โรงพยาบาลชลประทาน
ครับ
ครับ จุดประสงค์วันนี้ ท่านภูมิใจมากเลยครับที่ได้
ภูมิใจมากครับ
ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย
ครับ
ที่ขาดแคลน หมอเครื่องมือ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ
ครับ
ที่ท่านได้มามอบ เงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ
เก้าแสนบาทครับ
เก้าแสนครับนี่ครับหาหมอที่ดีอย่างนี้หายากฉะนั้นท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ อ่าท่านที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือต่ออ่าได้ที่โรงพยาบาลนี้เลยนะครับที่เราได้แนะนำไปแล้ว ก็ขอขอบพระคุณท่าน
ครับผม
ที่สนับสนุนโรงพยาบาลแล้วท่านก็เป็นหมอด้วยที่ช่วยเหลือคนยากไร้ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการ นะฮะ
ใช่ครับ
ทางโรงพยาบาลขาดเครื่องมือ เป็นจำนวนมากท่านแลเห็น การรักษาที่ขาดประสิทธิภาพแต่ท่านมอง การไกล
ครับ
ที่จะช่วยเหลือประชาชน ด้วยใจ
ครับผม
ด้วยใจจริงๆเลยเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โหหายากครับหมอที่จะโอ้แล้วถามจริงๆเหอะ แล้วท่านไม่ไม่เสียดายแล้วที่ไปช่วยนี่หรือภูมิใจ
ภูมิใจมากกว่าครับ
อ่า
แล้วก็หวังว่าเดี๋ยว ท่านผู้มีจิตใจเมตตาทั้งหลายจะได้ร่วม
รวมสมทบทุน
ร่วมสมทบทุนครับ
อ่าครับก็ขอขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับ
ที่ อ่าช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ไม่ว่าจะเป็นเด็กพิการหรืออะไรท่านผู้ชมที่จะช่วยสนับสนุนต่อนะครับอย่าลืมนะครับมาที่โรงพยาบาลนี้ได้เลยครับโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดนนทบุรีครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
Traffic Channel T V Online.